แต่เดิมเนี่ยการรักษาหลอดเลือดขอดเนี่ยนะครับใช้วิธีผ่าตัดฉีดยานะครับหรือแม้แต่ใช้เลเซอร์แต่ปัจจุบันเนี่ยการรักษาหลอดเลือดขอดเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการใช้ถุงน่อง ถุงน่องที่เราใช้สำหรับป้องกันหรือว่าที่เราเรียกว่ารักษาหลอดเลือดขอดนะครับมันไม่ใช่ถุงน่องทั่วไปนะครับที่เราซื้อมาใส่เพื่อความสวยงามนะครับ หัวใจเนี่ยปั๊มเลือดแดงลงเวลาเลือดแดงไหลกลับไม่มีอะไรปั๊มต้องอาศัยลิ้นหลอดเลือดนะครับถ้าคนไข้ที่มีหลอดเลือดขอดหรือโรคหลอดเลือดดำเนี่ยหลอดเลือดก็จะเสื่อมนะครับเพราะนั้นลิ้นทำงานไม่ดีเลือดขึ้นได้ไม่ดีไม่มีการกักเลือดไหลย้อนกลับบ่อยๆหลักการทำงานของถุงน่องเนี่ยนะครับมันเป็นการไล่เลือดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถุงน่องเนี่ยต้องเป็นถุงน่องที่มีแรงดันไล่ระดับนะครับมากขึ้นที่บริเวณข้อเท้ามากที่สุดน้อยลงไปที่น่องแล้วก็น้อยลงไปอีกที่ต้นขาเพราะฉะนั้นเลือดจะถูกไล่กลับขึ้นมา เราจะเลือกใช้แบบไหนผมก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับอันที่หนึ่งคือแบ่งตามระดับแรงดันระดับหนึ่งระดับสองระดับสามระดับหนึ่งเนี่ยความดันก็จะน้อยหน่อยระดับสองก็ปานกลางระดับสามก็มากในสมัยก่อนเราเชื่อว่ายิ่งกดมากยิ่งดี นะครับแต่ปรากฏว่าการศึกษาหลังๆเนี่ยเราพบว่าถ้าใส่กดมากไปเนี่ยคนไข้ใส่ไม่ได้แล้วผลการรักษาเนี่ยระดับสามกับระดับสองเนี่ยปรากฏว่าไม่ต่างกันเพราะฉะนั้นใส่แค่ระดับสองก็พอในคนไข้ที่อาการไม่เยอะใส่เพื่อป้องกันขับรถยังไม่มีหลอดเลือดที่มันโป่งออกมาเยอะเราใส่แค่ระดับหนึ่ง ทีนี้ในเรื่องของการแบ่งตามระดับความยาวนะครับว่าเป็นใต้เข่าต้นขาหรือแบบกางเกงนะครับพวกนี้เนี่ยอยู่ที่ความผิดปกติของหลอดเลือดดำที่เราเจอถ้าหลอดเลือดดำที่ผิดปกติตั้งแต่ใต้เข่าลงไปเนี่ยซึ่งเราไม่เจอเยอะนะครับใส่แค่ใต้เข่าก็พอแต่ส่วนใหญ่ที่เราเจอเนี่ยเราจะเจอหลอดเลือดดำที่ผิดปกติตั้งแต่ต้นขาลงไปเพราะฉะนั้นอย่างน้อยต้องใส่บริเวณต้นขาใต้เข่าใส่เพื่ออะไรป้องกันไม่ให้เกิดลิ่มเลือดป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วมาทำลายผิวหนังหรือหลอดเลือดดำอักเสบบริเวณข้อเท้าซึ่งจะพบบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใส่ใต้เข่าได้เนี่ยถือว่าพอแล้วนะครับแต่ในวันที่ยืนเยอะๆเดินเยอะๆหรือคนที่มีพยาธิสภาพเยอะๆแล้วก็ใส่ใต้เข่ายังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องมีสักสองคู่คู่หนึ่งใต้เข่าคู่หนึ่งต้นขาเอามาใส่สลับกันนะครับส่วนบางคนถ้าใส่ต้นขาไม่ได้แพ้ซิลิโคนนะครับก็อาจจะต้องใส่เป็นกางเกงซึ่งอาจจะต้องยอมลำบากนิดนึงตอนเข้าห้องน้ำตอนเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออก การจะสวมถุงน่องให้ได้ประโยชน์ที่สุดนะครับเพื่อการรักษาหรือป้องกันภาวะหลอดเลือดขอดเนี่ยบางคนมาถามว่าใช้ทั้งวันเลยดีไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยถุงน่องจะช่วยก็ต่อเมื่อ ขาเราห้อยลงเมื่อเลือดไหลเวียนกลับขึ้นมาไม่ดีเพราะนั้นใช้เมื่อเวลาเรามีกิจวัตรเยอะๆยืนนานๆเดินนานๆนะครับนั่งรถขับรถนานๆขึ้นเครื่องบินนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลิ่มเลือดเกิดขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดลงมากองข้างล่างแล้วก็รั่วมาทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดขอด ถุงน่องไม่จำเป็นจะต้องใส่ต่อเนื่องนะครับถ้าเมื่อไหร่รู้สึกรู้สึกว่ามันรำคาญมันคันถอดออกครับพักก่อนทำความสะอาดผิวหนังนะครับให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ค่อยใส่กลับเข้าไปใหม่ได้นะครับรวมๆกันผมคิดว่าวันละสี่ชั่วโมงขึ้นอยู่กับกิจวัตรที่เราต้องห้อยขาเยอะหรือว่ายืนเดินเยอะๆหรือเปล่านอกจากถุงน่องแล้วก็มียานะครับการใช้ยาก็จะเสริมทำให้เลือดเนี่ยไหลกลับได้มากขึ้นแต่การใช้ยาเนี่ยเราจะใช้ในภาวะที่คนไข้มีอาการนะครับเช่นมีปวดมีบวมมีหนักมีตะคริวหรือมีการอักเสบของหลอดเลือดดำแล้วนะครับการป้องกันเนี่ยมันดีกว่าและก็ง่ายกว่านะครับแล้วก็ประหยัดมากกว่าการรักษานะครับ